ถนนไฟฟ้าส่องสว่างมาดูเรื่องน้ำประปากันบ้างนะครับเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงนะครับที่ออกมาเรียกร้องให้ทางเทศบาลเปิดใช้งานประปาหมู่บ้านครับหลังจากที่ใช้งบประมาณในการก่อสร้างไปกว่า6ล้านบาทสร้างเสร็จมาแล้ว2ปีแต่ก็ยังไม่เคยถูกใช้งานแม้แต่ครั้งเดียวครับ ตัวแทนชาวบ้านในตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์ที่จังหวัดพัทลุงรวมตัวบริเวณโครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านแบบผิวดินหรือว่า ประปาภูเขาน้ำตกเขาครามดำเนินการโดยเทศบาลตำบลบ้านนาจังหวัดพัทลุงครับงบประมาณในการก่อสร้างไปกว่า6ล้านบาทแต่ว่าอยู่ในสภาพที่ถูกทิ้งร้างมานาน เช่นเดียวกับตัวอาคารซึ่งแทบจะไม่ผ่านการใช้งานใดๆเลยนะครับหลังก่อสร้างแล้วเสร็จมานานกว่า2ปีก็อยู่แบบนี้ครับตัวแทนชาวบ้านบอกว่าหลังก่อสร้างแล้วโครงการประปาภูเขาแห่งนี้ยังไม่เคยเปิดใช้งานแม้แต่ครั้งเดียวเพราะเหมือนจะมีการก่อสร้างเฉพาะตัวอาคารส่งน้ำแต่ยังไม่มีการเดินท่อประปาเพื่อส่งน้ำไปถึงครัวเรือนผู้ใช้น้ำจริงครับ
มันมีกระทบช่วงเวลาฤดูฝนครับ คือถ้าเราจ่ายประปาปลูกข้าวชนิดที่ตั้งบาทช่วงดูฝนเราจากป่าจ่ายน้ำประหาดคือหาพระไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะช่วงดูฝนนั้นน้ำจะนองบ้านเราซึ่งน้ำจกปลอกจ่ายงานไม่ได้ซึ่งชาวบ้านก็เลือกน้ำเต็งประปาเต็งนี้ที่เราจะตั้งบาทปลอมจะจ่ายชาวบ้านกันนะครับ
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตำบลบ้านนาบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยรอการใช้น้ำประปาภูเขามานานแล้วเนื่องจากระบบน้ำที่มีอยู่มันไม่เพียงพอต่อการอุปโภคครับแล้วก็ที่สำคัญก็เห็นว่าเมื่อมีการใช้งบประมาณมาก่อสร้างไป6ล้านบาทก็ควรที่จะจ่ายน้ำให้กับประชาชนได้ใช้ประโยชน์เกิดความคุ้มค่าต่องบประมาณของแผ่นดินที่ได้ใช้จ่ายไปแต่จนถึงขณะนี้กลับไม่มีความคืบหน้าในการดำเนินการเลยครับ
กะว่าจะได้ใช้เลย แต่ว่ากอยทางเทศบาลมา3 ปีกว่าแล้ว ยังไม่ได้ใช้เดือดร้อนมากตอนนี้ ประปาภูเขาก็เดือดร้อนถึงผู้นำในชุมชนด้วย ปาก ท่อน้ำอ่ะ มันมีใบไม้ ช่วงที่ว่า ฝนตกหนัก ก็เลยมาปิดปากท่อ
ด้านนายสินชัยบุญวิสูตรผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลตำบลบ้านนาให้ข้อมูลว่าทางเทศบาลได้ดำเนินการทำเป็นแบบท่อเมนส่งน้ำขนาดใหญ่เอาไว้แล้วนะครับแต่ว่าเพียงยังไม่ได้ดำเนินการต่อท่อส่งน้ำไปถึงครัวเรือนของประชาชนรวมถึงได้ออกเทศบัญญัติการใช้น้ำไว้แล้วแต่ทั้งนี้ก็ยังต้องรอผู้บริหารชุดใหม่ที่เพิ่งจะได้รับการเลือกตั้งมาเป็นผู้ดำเนินการผลักดันโครงการนี้ต่อไป สำหรับเทศบาลตำบลบ้านนาใช้งบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจมาจากการกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับรวมกว่า6ล้านบาทมาใช้ในการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านแบบผิวดินโดยได้ก่อสร้างอาคารระบบกรองน้ำผิวดินขนาด10ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงจำนวน1ชุด สร้างถังน้ำใสขนาด100ลูกบาศก์เมตร2ถังพร้อมกับวางระบบส่งน้ำความยาว 2,950 เมตรซึ่งทั้งหมดดำเนินการแล้วเสร็จไปเมื่อปี 2566 แต่ก็ยังไม่มีการใช้งานจริงครับ